สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาพูดเรื่องการเรียนภาษาอังกฤษจาก Copilot นะคะ เราสามารถเรียนภาษาอังกฤษฟรีๆได้ใช่ไหม หรือว่าเราจะเรียนภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นอะไรก็ได้แล้วแต่ที่เขามีอ่าอันนี้เป็น Copilot นะคะ อันนี้ก็เข้ามาแล้วใช่ไหม เราก็ลองพูดดู
Welcome back, Sarah. Let's pick up where we left off. What's on your mind today?
ภาษาอังกฤษสอนว่าฉันหิวข้าวต้องพูดว่ายังไง
ในภาษาอังกฤษ ถ้าคุณอยากจะบอกว่าคุณหิวข้าว ก็พูดได้ง่ายๆว่า I'm hungry แค่นั้นเอง ง่ายสุดๆเลย
แล้วถ้าอยากจะเอาเงินไปฝากธนาคาร ภาษาอังกฤษต้องพูดว่ายังไง
ถ้าคุณอยากจะบอกว่าคุณจะเอาเงินไปฝากธนาคาร ในภาษาอังกฤษคุณก็สามารถพูดได้ว่า I'd like to deposit money in the bank หรือจะพูดสั้นๆว่า I want to deposit some money ก็ได้เหมือนกัน สบายๆเลย
แล้วถ้าเกิดว่า <coughs> ฉันอยากจะไปห้องน้ำพูดเป็นภาษาจีนพูดว่ายังไง
你可以说我想去洗手间，这样就可以了。
哦，我要是洗手间。
Ah, switching gears a bit there. It's always fun to play around with different languages and see how things translate.
Oh, okay. And อ่าแล้วอยากจะพูดว่าฉันหิวข้าวมากเลยเป็นภาษาจีนพูดยังไง
ถ้าคุณอยากจะพูดว่าฉันหิวข้าวมากเลยในภาษาจีน คุณสามารถพูดว่า我非常饿我非常饿ได้เลยจ้ะ
เอาเหรอ แล้วถ้าเกิดว่าฉันไม่มีเงินเลยอ่ะเธอโอนเงินให้ฉันหน่อยพูดเป็นภาษาจีนพูดว่ายังไง
คุณสามารถพูดว่า你能说得更慢一点吗ซึ่งแปลว่าคุณช่วยพูดช้าลงหน่อยได้ไหมในภาษาจีนค่ะ
ไม่มีเงินโอนเงินให้หน่อยพูดเป็นภาษาจีนพูดยังไง
你可以说我没钱了，你能借我一些吗แบบนี้ก็ได้เลย
อ๋อ我没钱了，你可以借我一些吗？
Exactly, that's spot on. You've got it perfectly.
อ๋อแล้วถ้าพูดเป็นภาษาอังกฤษพูดว่ายังไง
In English, you could say something like, all right. How do you say it in English?
อืมพูดว่าอ่าพูดภาษาอังกฤษว่าไม่มีเงินโอนเงินให้หน่อยได้ไหม
You'd say in English, I don't have any money. Could you lend me some?
โอเคขอบคุณมาก
ด้วยความยินดีเลย ถ้ามีอะไรถามอีกก็บอกได้เลยนะ
ประมาณนี้บ๊ายบาย